Ad ใช่ topic ในวันนี้ก็คือ ad เกมเนี่ยมันมีอยู่หลายรูปแบบบางอันถือว่ามันก็โอเคนะบางอันนะมันจะโอเคกว่านี้ถ้าเกิดมันไม่ขัดกูตอนดูอะไรอะ แต่บางอันเนี่ยที่จะเอามาพูดในวันนี้นี่คือมันเป็น ad ที่แม่งโง่ชิบหายแบบ เปลี่ยนแบบจากเอามาพูดเนี่ยเราจะมาเล่นกันนะฮะพูดด้วยเล่นไปด้วยช่างแม่งเหอะอะไรก็ช่างคือเกมเนี่ยกูไม่ได้พูดเล่นนะแม่งกูดู ad ทีไรอะเซลล์สมองกูแม่งเริ่มหายไปทีละนิดแล้วแม่งมาทุกที่ไง Facebook Instagram YouTube อย่าให้พูดรู้จัก Homelander ใช่ไหม แอนโทนีสตาร์มาด้วยว่ะแม่งเอาเขามาด้วยว่ะ
Fly into a whole gang of blue guys to take out the red guys, particularly this.
เนี่ยพี่มึงพลาดได้ไงเนี่ยถ้ากูเป็นพี่นะกูแพ้อย่างเงี้ยกูว่าวิญญาณโฮมแลนเดอร์แม่งออกจากร่างกูแล้วอะไอ้เหี้ยกูแม่งไปเลเซอร์ผู้พัฒนาเกมแล้ว gameplay มันก็อย่างที่เห็นแล้วแม่งมีคนดาวน์โหลดเกมนี้ไปตั้ง50ล้านคนกว่าชีเดียวเชียว50ล้านคนเลยเหี้ย กูขอโทษที่พูดไปอย่างนั้นนะฮะจะจ้างผมก็ได้นะเว้ยถ้าเกิดศักดิ์ศรีกูมันค้ำคอมากขนาดนั้นกูคงไม่อยากแพ้แบบเหี้ยๆแบบนั้นแน่ๆกูคงแบบเล่นผ่านด่านทำเป็นโฆษณาแล้วได้เงินแล้วกูก็โดนไล่ออกตรงนั้นเลยกูพูดได้เลยว่ามันมีคลิปหนึ่งที่แบบว่ามันเล่นผ่านอยู่รอบหนึ่งใช่ปะกูพูดได้เลยว่าไอ้เหี้ยคนนั้นน่าจะโดนไล่ออกไปแล้วแบบเหี้ยมึงเล่นฉลาดเกินไปว่ะกูไม่เอามึงออกไปและในนะตอนนี้นะครับกูก็ได้ดาวน์โหลด BlueStacks เพื่อมาเล่นเกมนี้นั่นแหละอันนี้คือมันสนุกจริงๆนะแล้วก็ไม่มี ad ไม่มีโฆษณาอันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเกมที่แบบว่ารู้สึกจะเป็นเกมที่ดีจริงๆแต่มันไม่ใช่มันสนุกแล้วมันง่ายมากๆและ คุณก็จะได้เพื่อนใหม่ที่เรียกว่าโมนิก้า The fuck <laughs> แต่ปัญหาคือกูดาวน์โหลดเกมนี้ที่ BlueStacks แล้วมันหลุดหลายรอบมากๆหลายรอบแบบหลายรอบพี่เฮียเลยฉะนั้นกูเลยต้อง เอาออกจาก BlueStacks เพื่อไปดาวน์โหลดเกมนี้ใน Google ใช่มันมีอยู่ใน Google แล้วพอดาวน์โหลดใน Google นะครับเราก็ยังเล่นไม่ได้นะฮะก็คือกูต้องเล่นในโทรศัพท์ให้มัน unlock โหมด tutorial ออกไปก่อนใช่มันมีโหมด tutorial แล้วถ้าเกิดเราเล่นในโทรศัพท์โหมด tutorial เสร็จเราถึงสามารถลิงก์เข้าไปใน account นั้นได้ซึ่งในคอมมันต้องลิงก์ account เท่านั้นเลยก็เลยแบบว่า shit เชี่ยกูต้องยกโทรศัพท์ตัวเองแล้วแม่งต้องเล่นอยู่นั่นแหละ
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นเกมLast Wars Survival แล้วนะฮะ คือ this game easy มึงเห็น mechanic ตรงนี้ไหมไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไรรู้ปะ Rise of Kingdom baby ดู โอ้โห สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรมันมาอะไรมันมาโอ้ my god มีคนจะมาทำลายบ้านกู มามึงคิดว่ามึงโหดเหรอ กูเล่นเกมนี้ไปถึงด่าน20แบบไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมานี่จะว่าเกมที่วอลเลนเดอร์ต้องแพ้เนี่ย ดู ลูก ลูก เออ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 เราต้องเดินเราต้องหลบด้วยเราต้องหลบด้วยเอ้ย สุดยอด gameplay ครับ Amazing gameplay Amazing gameplay เป็นเหมือนอย่างที่ใน ad เลย เป็นเหมือนกับใน ad เป๊ะๆ อะไรอะ What the fuck is that?
This isn't work. I can to break.
What the fuck is that? กูลองเล่นไปถึงด่านที่20แล้วเกมนี้แม่งง่ายศาสตร์ โอ้ แต่เมื่อกี้แบบไอตัวมันใหญ่เกินไปพี่มันพี่เบิ้มเกินไงเลยตาย สุดยอดไปเลย Amazing Let's go man.
Let's show 'em what we're made of.
โอ้คิมเบอร์รี่
My rockets? Then enemies running in terror.
What the fuck กูต้องเสียตังค์ปะเนี่ย เออ กูไม่เอาละ <laughs> แบงค์เสียตังค์ เอ๊ะท่านผู้ชมเคยเห็นเกม Capybara Go ใช่ปะกูเห็นในโฆษณาเหมือนกัน คล้ายๆคลึงกันเลยกับ Last Wars เนี่ย เดี๋ยวดูดิว่าเป็นยังไงเนี่ยอันนี้คือเข้าเกมมาโอเค โอเค โอเค โอเคคาปิบาร่ากูมันโหดอะ you know what I'm saying คาปิบาร่ากูมันโหดอ้าวมันเลือก skill ได้ด้วยเหรอ เออ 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 เอาเข้าไปไอ้เหี้ย <laughs> คือเกมมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม Elite Incoming ว่ะเอ๊ะกูเห็นตัวนี้จาก ad ได้ไหนวะเนี่ย ทำไมตัวนี้มันดูแปลกๆจัง อุ้ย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 ไอ้นี่มันโหดไอ้นี่มันโหดเออ อันนี้มันโหดอะ you know โอ้ยกูจะแพ้ปะเนี่ย เฮ้ยกูจะแพ้ปะเนี่ย กูจะแพ้ปะเนี่ย มาเปิดได้เลย ได้เลย อู้ โอ้ ไหนกอบบินจะมาขัดขวางกูเหรอนี่ เอ้ยรู้สึกมันเริ่มตีแรงแล้วนะ แต่มันก็ไม่ขนามือ you know มันก็ไม่ขนามืออะ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยกูยังไม่แพ้ว่ะ <laughs> เลือดกูเหลือ8แล้ว ต่อเลือดต่อเลือด อุ้ยแต่ตัวนี้มันโหดต้องระวัง แต่ไม่เป็นไรกูชนะได้เป็นไงกูไปไกลกว่าเดิมละ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เออ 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 กูเริ่มละ42เกณฑ์เลกาซี่เอ้ยมันต้องดวงมาละ 50% กูอะมันต้องมาละมันต้องมาแล้วเว้ยมันต้องมามันต้องมา มันไม่มา มันไม่มาดวง ถ้าเกิดมันจะยากขนาดนี้นะกูเกือบแล้วนะกูเกือบแล้วนะกูเกือบแล้วนะแต่ RNG กูมันไม่ให้ไง คือมันไม่ให้ไงแล้วมึงจะให้กูเสียตังค์ทำไมอ่ะทำไม What the fuck Easy มึงเห็นคอมโบเมื่อกี้ไหมแม่ง <laughs> แม่งคือไอ้เฮียหมาป่าทำอะไรกูไม่ได้เลยสัตว์ Easy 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 เนี่ย คือมันเหมือนแอนนะ เหมือนอยู่นะ อันนี้คือกูเล่นช่วงแรกๆไปแล้วนะ มันผสมอะไรมั่วซั่วมาหมดเลยอ่ะเนี่ยมันก็ดูเหมือนในแอนนะมันดูเหมือนแอนนะมันดูเหมือนแอดใช่ไหมเออดูเหมือนอยู่ดูเหมือนอยู่ แม่ก็ยิงไม่หยุดเลย โอ้โหแล้วทำไม <laughs> พี่กระแฮดกูแม่ง ตีหินขนาดนี้ แม่งอันนี้คือเอาหวังเวอร์ชันอัศวินปะเนี่ยดูหน้าแม่งดิ And what the fuck is that คือมึงบังคับให้กูซื้อ 90% เพื่อกูจะได้ยาสมิน กูนึกว่ามึงจะให้กูตั้งแต่แรกนะแต่มึงกูต้องเติม เพื่อยาสมิน โอเค Unstoppable Charge <laughs> มีแค่นี้จริงเหรอวะ The fuck was that ก็จริงดิไม่มีอยู่แค่นี้จริงเหรอ โอ้โห interface โอ้โห เปิดกล่องด้วย Oh my god มีเปิดกล่องด้วยอย่าพี่ มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม แบบที่มึงโฆษณา อุ้ย แม่งมีด้วย โอ้โห เอามา นี่ใช่ไหม9บวก31เนี่ยคิดเลข นี่ easy แต่ทีนี้ไง อย่างนี้ แล้วตีข้างล่าง โอ้ตาย นี่แล้วเจอตัวสุดท้ายเป็นไง นี่ ชื่อโอ้ my god มันอะไรวะ
Kill. Ultra kill.
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> What the fuck อะไรอ่ะ มีแอนิเมชันด้วยเหรออ๋อมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกอ่ะ โอเค กูคิดใหม่ก็ได้
Filthy demons have chained me. You found the key. Oh, I knew I could count on a strong hero like you.
ทำไมพี่ต้องทำเสียงงั้นด้วยอ่ะ กูไม่เข้าใจ What? <laughs> What the fuck?
Crystal of Celius.
เออ แล้วเอาพี่กูเป็นไรอ่ะ What the fuck มึงพอได้แล้วกับการให้กูเสียตังค์เนี่ย190 190% แล้วมึงดูมันลดดิ